สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเป้ยเป้ยค่ะ อยู่ที่เชียงดาวค่ะมาเสริมจมูกค่ะ
ครับ
open ค่ะ เพราะว่าทรงจมูกเดิมเป็นชมพู่ค่ะ แล้วก็ดูไม่ค่อยมีฐานค่ะ
มันดูแบนๆไปใช่ไหม
ใช่ค่ะอยากให้มันดูเร็วกว่านี้ค่ะ
เป็นเรียวแล้วผลลัพธ์ที่ออกมานี่อยากได้เป็นประมาณไหน
ใช่ค่ะ พุ่งกว่านี้ค่ะ แล้วก็ดูสวยกว่านี้ค่ะ ไม่เป็นชมพู่ค่ะ แล้วก็ไปดูไป search ที่ TikTok ด้วยค่ะ
ดูมานานไหม
ก็2-3 เดือนค่ะ
2-3 เดือนก่อนจะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกันเองค่ะ แนะนำดีมากค่ะ แล้วก็ออกแบบให้ด้วยค่ะค่ะ
อ่า วันนั้นคุยกันไปกี่ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยค่ะนานเลยค่ะ
อ่า ก็คุยนานเลยใช่ไหมแล้วก็วันนี้คุณแม่มาส่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โด่งแค่ไหนเป้ยไม่ต้องกังวลเรื่องความอันตราย หน้าตรงให้พี่หน่อย โทษฐานจมูกเขาดี ติดอย่างเดียวเรื่องจมูกชมพู่เลยประเด็น
ปลายจมูกนิ่งด้วย
หนึ่งสองสาม โอ้โห ก็อยากเห็นไหมเป้ยเป้ย
เป้ยเป้ย
อ่ะกระจกเป้ยลืมตาเอามือขึ้นมาถือกระจกดู
อ่ะน้องเป้ย ลืมตาก็มือขึ้นมาได้ละ มืออันนี้จับกระจกได้เลยค่ะ มือซ้ายขวา
สวยค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้หลังทำทันทีนะ
เรียบร้อยแล้วเป็นไงนะครับ
สวยค่ะ ชอบค่ะ
ชอบ <laughs> เห็นทรงแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ โด่งค่ะ
ตามอยากได้โปร่งๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียวๆเดี๋ยวตอน1 เดือนแล้วก็เข้าสู่6 เดือนมันก็จะเรียวขึ้นเรื่อยๆเนาะ
โอเคค่ะ
ตอนทำเจ็บไหมน้องเป้ยเป้ย
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ค่ะ
ยาชานี้เจ็บไหม
ยาชาเจ็บนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
ใช่ค่ะ
เหมือนอะไรไหม
มดกัดค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ให้ มันมดกัด อ่าแล้วก็ตอนทำหลังหูนี่เจ็บไหม
เราหูไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ค่ะ
เมื่อกี้เกือบหลับไหม
ไม่หลับ <laughs> ตื่นเต้นค่ะใช่ค่ะ
ไม่หลับเกือบหลับเหมือนกันใช่ไหมตื่นเต้น
คือจมูกชมพู่เนี่ยทำเสร็จปุ๊บอ่ะมันต้องเห็นว่ามันเรียวเลยนึกภาพออกปะ คือทั่วไปคนไข้อาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำจมูกถ้าแก้ไขปัญหาเรื่องจมูกชมพู่แล้วต้องรอกว่ามันจะยุบแต่จริงๆแล้วถ้าแก้ไขปัญหาตรงจุดจริงๆจมูกชมพู่เราจะเห็นเลยว่าอย่างเงี้ยตอนก่อนทำปลายเป็นปลายจะเป็นปลายชมพู่โตๆกลมๆชัดเจนเลยแต่ว่าอันนี้ขนาดหลังทำทันทีนะถึงแม้มันจะบวมยาชาหรือว่ามันบวมยังไงก็ตามแต่เราต้องเห็นความเรียวถ้ามันแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนะ ก็จะเห็นว่าอย่างเคสนี้หายเลย ลองดูหลายๆมุมก็ได้ลองมุมกล้องหลายๆดู หลายๆมุมดู เราจะเห็นความเรียวเลยเนี่ยเห็นไหม จมูกก็จะเรียวสวย ตั้งแต่หลังทำเดี๋ยวยิ่งยุบบวมกว่านี้อีกนิดนึงมันก็จะเรียวกว่านี้
เป็นไงบ้างคุณหมอฉีดยาชา
มือเบามากค่ะ ไม่เจ็บค่ะใช่ค่ะ
มือเบามาก เหมือนในรีวิวไหม
เหมือนค่ะ
ในรีวิวเลย
ใช่ค่ะ
ให้รีวิวความเจ็บระดับ10นี่รีวิวประมาณเท่าไหร่ถ้าฉีดยาชา
2ค่ะ
สอง สองเต็ม10เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณหมอบินติดเพดานแล้วนะ <laughs> 2เต็ม10คือมือเบามากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ใช่ค่ะ
โด่งมากเลย อันนี้จมูกขึ้นเป็นแนวสะท้อนแสงไฟตรงดีนะ จากการดูโอเคทุกอย่างดูตรงดีนะ จะเริ่มเช็คตั้งแต่บริเวณ